ครับสวัสดีครับ พบกับทนายณัฐนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีประเด็นมาเล่าให้ฟังเนาะ คือประเด็นมีอย่างนี้ครับมีเรื่องมาเป็นอย่างนี้ครับ คือว่ากรณีที่ว่าตัวลูกหนี้เนี่ยไปทำสัญญากู้ยืมเงินกับตัวเจ้าหนี้ โดยเอาโฉนดที่ดินหรือว่าเอานส.3เนี่ยนะครับ ไปให้ตัวเจ้าหนี้ยึดถือไว้ทำสัญญากันถูกต้องเลยแล้วต่อมาเนี่ย เกิดไป แจ้งความว่าเอกสารหายเพื่อขอออกโฉนดใบใหม่ ลูกหนี้มีความผิดไหมลูกหนี้ทำได้ไหม เอากันจริงๆว่าทำได้หรือเปล่านะผมจะเล่าให้ฟังครับ อย่างนี้ครับเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ ตัวลูกหนี้เนี่ยเขาไปกู้ยืมเงินเจ้าหนี้ ประมาณ 200,000 เนาะแต่ไม่มีหลักประกันอะไรหรอก ก็เลยเอาโฉนดที่ดินเนี่ย ไปให้เจ้าหนี้ยึดถือไว้ เป็นประกันการชำระหนี้นะครับส่วนเจ้าหนี้ก็คิดดอกเบี้ยกันตามกฎหมายมีการทำสัญญากู้ยืมเงินกันถูกต้องครับ เนาะ เจ้าหนี้เขาก็เห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน เนาะสนิทชิดเชื้ออะไรก็ว่ากันไป ก็ไม่ได้ทำเป็นนายทุนเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเพื่อ อะไรต่างๆเนาะช่วยเหลือกันไปในภาวะแบบนี้ ปรากฏว่าเมื่อทำสัญญาไปแล้วเนี่ย2 ปีก็ละ3 ปีก็ละ ไม่ส่งเลยครับ เงินต้นก็ไม่ส่งดอกก็ไม่ชำระหายตมไปเลย ทวงแล้วทวงอีกก็อย่างง้นอย่างนี้เกี่ยงไปเรื่อย อะไรต่างๆต่อมาลูกหนี้เกิดไปเจอกับทนาย หรือผู้ที่ รู้ในทางเขาเรียกว่ารู้กฎหมายแล้ว ในทางที่ ไม่แตกฉานนะรู้ไม่ถ่องแท้ก็เลยแนะนำไปว่าเอ้ย ให้ไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็เอาบันทึกนั่นนะเอาสำเนาบันทึกประจำวันนะเพื่อไปแจ้งกับเจ้าพนักงานที่ดินเพื่อขอออกใบแทนออกโฉนดใบใหม่เสีย อย่างเงี้ย ทำได้ไหมมีความผิดไหม ผมจะเล่าให้ฟังนะ กรณีที่ว่าตัวลูกหนี้เนี่ย ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะครับ กรณีประเด็นเนี้ยเมื่อตำรวจเนี่ยเขาออกสำเนาบันทึกประจำวันให้แล้วตัวลูกหนี้เขาก็จะเอาสำเนาเนี้ยไปยืนยันกับตัวเจ้าพนักงานที่ดินเพื่อบอกว่าเอกสารผมหายนะเอกสารถูกทำลายนะอะไรก็ว่าไปตามข้อมูลที่ได้ไปแล้วก็นำพยานมา ยืนยันกับตัวเจ้าพนักงานที่ดินนะครับสำนักงานที่ดินเพื่อขอออกโฉนดใบแทนหรือออกโฉนดใบใหม่หรือออกนส.3ใบใหม่นะครับยกตัวอย่างนะนี่เป็นของผมนะ <laughs> ครับ ออกใบใหม่อย่างเงี้ยจนเจ้าพนักงานที่ดินหลงเชื่อนะครับก็เลยมีการประกาศอะไรต่างๆขั้นตอนสอบสวนต่างๆก็ไปนะจนออกโฉนดใบใหม่ให้ จนวันหนึ่งเจ้าหนี้เนี่ยเห็นลูกหนี้ค้างชำระนานแล้วล่ะ3 ปี 4 ปีละเขาก็เลยมาตรวจสอบกับเจ้าพนักงานที่ดินปรากฏว่า มีการออกใบแทนโฉนดใบนั้นซะแล้วใบนี้ซะแล้ว เจ้าหนี้เขาก็ต้องร้องทุกข์กล่าวโทษ กับตัวเจ้าพนักงานที่ดินก็ได้หรือจับพนักงานสอบสวนก็ได้กับตำรวจก็ได้ ในข้อหาแจ้งความเท็จ นำพยานหลักฐานเท็จ เห็นไหมโดนไปแล้วคดีอาญาด้วยนะครับ คุ้มไหมครับกับคดีอาญาไม่คุ้มนะครับลูกหนี้ครับไม่คุ้มเลยกับการที่คุณไปแจ้งความเท็จกับเจ้าพนักงาน เนาะมันเป็นแค่คดีแพ่งแค่ผิดสัญญาเงินกู้ทั่วๆไปผิดสัญญาเงินกู้ธรรมดานะครับ แต่คุณไปทำอย่างเงี้ย โดนคดีอาญาตามมา แถมเจ้าหนี้เนี่ยเขายังไปฟ้องยึดทรัพย์บังคับคดีตามสัญญาเงินกู้ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีเงินชำระเมื่อเขาฟ้องมาแล้วนะเขาก็สามารถที่จะยึดทรัพย์ที่ดินแปลงนี้ได้ด้วยเห็นไหมคุณโดน2เด้ง2ต่อเลย จากที่ว่าคุณจะไปแบบชำระหนี้ให้เขาหรือทำตามขั้นตอนกฎหมายไม่ใช้วิธีการนอกลู่นอกทางเนี้ย นะ อย่าหาทำนะครับ นะประเด็นข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าหนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับฝากติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทนายณัฐในการทำ คลิปต่อๆไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนนะครับขอบคุณมากครับ